วิธีแก้อสมการในจำนวนเชิงซ้อนทำแบบนี้ ข้อนี้พี่ดึงมาจากข้อสอบคณิต1ปี 67 เป็นปีล่าสุดนั่นเอง โจทย์ถามว่าจำนวนเชิงซ้อน z ในข้อไหนก็คือ z ใน choice ไหนที่สอดคล้องกับ 2 เงื่อนไขนี้คำว่าสอดคล้องกับ 2 เงื่อนไขนี้ แทนแล้วเป็นจริงทั้งคู่แทนและใช้ได้ทั้งคู่ เงื่อนไขแรกเขาบอกว่า f z เท่ากับ root 3โดยปกติแล้วเวลาพี่เจอจำนวนเชิงซ้อนและพี่ไปต่อไม่ได้ พี่จะใช้การแทน z เป็น x บวก yi แต่ข้อนี้พี่ไม่ได้ทำแบบนี้ เหตุผลคือพี่เหลือบไปดู choice ซึ่งทุก choice อะทุก choice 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 เนี่ยมันคือค่า z หมดเลย และค่า z ที่มันตอบเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในรูปทั่วไปไม่ใช่ x บวก yi ถูกไหมมันอยู่ในรูปเชิงขั้ว เพราะฉะนั้นพี่เปลี่ยน พี่ไม่เอา x บวก yi แล้ว พี่เปลี่ยนเป็นรูปเชิงขั้วที่เราเรียกเขาว่า z เท่ากับ r sin theta แสดงว่าพี่ไปทำการสังเกตจาก choice ใช่ไหม choice มันตอบในรูปเชิงขั้ว เราก็เลยสมมุติมันเป็นรูปเชิงขั้ว ทีนี้พี่ทวนให้คร่าวๆสั้นๆ r คืออะไรพี่ r คือความยาวของเวกเตอร์เชิงซ้อน ความยาวของเวกเตอร์เชิงซ้อน เวกเตอร์เชิงซ้อน และเซตาคืออะไรวะพี่ เซตาคือมุมของเวกเตอร์เชิงซ้อน มุมของเวกเตอร์เชิงซ้อน เวกเตอร์เชิงซ้อน ที่วัดจากแกน x ขวาสุด ที่วัดจากแกน x ขวาสุด เพราะฉะนั้นในข้อนี้พี่ก็เลยทำการแทน z เป็น r sin theta ในเงื่อนไขแรก เพราะฉะนั้นพี่ใส่เลยนะ เราก็จะได้เป็น f r sin theta ลักษณะนี้เท่ากับ root 3และถ้าน้องจำสูตรจำนวนเชิงซ้อนเวลามันใส่ f ได้อะมันจะเป็น square root ใช่ไหม แล้วก็ส่วนจริงกำลังสองบวกไอจินตภาพที่เป็นหน้า i กำลังสองทีนี้ถ้าจะเข้าสูตรได้อะเราจะต้องแบ่งให้มันเป็น2กลุ่มให้เป็นจริงกับจินตภาพ ซึ่งข้อนี้การที่จะแบ่งได้อะน้องก็จำเป็นจะต้องแจกซิสเซตากระจายมันเปลี่ยนมันเป็น cos บวก i sin ก้อนนี้นะ เปลี่ยนเขาเป็น cos เซตาบวก i sin เซตาและมันมี r คูณอยู่นั่นเอง ลักษณะนี้ แล้วก็ใส่แอป เดี๋ยวไอ้ด้านขวาที่เป็น root 3มาพี่ขี้เกียจเขียน เดี๋ยวพี่จะลอกมาทีเดียว สิ่งที่น้องต้องจำให้ได้เกี่ยวกับสมบัติแอปก็คือถ้า 2 ก้อนไม่ว่าจะคูณไม่ว่าจะหาร ไอ้นี่ถือว่าคูณ ถ้า 2 ก้อนคูณกัน ถ้า 2 ก้อนคูณกัน มันแจกแอปได้ แสดงว่าก้อนแรกเนี่ย มันจะเรียกว่าแอป R ก้อนที่ 2 จะเรียกว่าแอป cos theta บวก i sin theta เป็นแอป cos theta ไอ้ตรง i sin theta มันคือ i คูณ sin theta พี่สลับที่เป็น sin theta แล้วก็ i ห้อยท้าย เพื่อที่จะให้เรามองในมุมมองที่ว่ามันเป็นส่วนจินตภาพ ทันไหม และทีนี้ก้อนแรกไม่ยาก เพราะว่าไอ้ r เนี่ยมันคือความยาวของเวกเตอร์เชิงซ้อน และไอ้ความยาวมันเป็นบวกแน่ๆ แสดงว่าถ้าในโอ้ยแป๊บนึงนะ แสดงว่าถ้าในแอปเป็นบวกแน่ๆ ถอดได้เลย ตอบ r เฉยๆได้เลย และไอ้ก้อนนี้มันคือสิ่งที่เราต้องการ เพราะว่าก้อนแรกเขาเรียกว่าส่วนจริง ก้อนที่2เขาเรียกว่าส่วนจินตภาพ ทันไหมเราต้องการ2ก้อนนี้ จริงกับจินตภาพเพื่อให้ไปเข้าสูตร สูตรก็จะได้ square root ส่วนจริงกำลังสองเขียนแป๊บนึงนะ square root ส่วนจริงกำลังสองที่เรียกว่า cos กำลังสองบวกส่วนจินตภาพกำลังสองที่เรียกว่าไซน์กำลังสองและถ้าน้องคุ้นสูตรเอกลักษณ์ตรีโกณเขาบอกว่า ถ้ามีไซน์กำลังสองมุมอะไรก็ได้ บวก cos กำลังสองมุมอะไรก็ได้ แต่แค่มุมมึงต้องเหมือนกัน ถ้าเซตาก็เซตา A ก็ A B ก็ B มุมมึงต้องเหมือนกันคำตอบที่ได้จะเป็น1แล้วน้องว่าถ้าพี่สลับเป็น cos ไซน์ได้ไหมตอนแรกมันเป็นไซน์ cos ใช่ไหมถ้าพี่สลับเป็น cos ไซน์ได้ไหมได้เพราะบวกกันสลับที่ได้ แสดงว่าเอกลักษณ์ตรีโกณถ้าพี่จะเขียนแบบใหม่เพื่อให้มันตรงกับไอ้ก้อนนี้ พี่ก็เขียนเป็น cos กำลังสองแล้วก็ไปบวกกับไซน์กำลังสองได้เหมือนกันเพราะบวกกันสลับที่ได้ ทันไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอ cos กำลังสองบวกไซน์กำลังสองหรือจะเป็นไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองแต่มุมมึงต้องเหมือนกันนะได้หนึ่งก้อนนี้เป็นหนึ่งแน่ๆก้อนนี้เป็นหนึ่งที่พี่ไฮไลท์ก้อนนี้ได้หนึ่งและ root หนึ่งก็ตอบ1 1คูณ r ได้ r และอีกฝั่งหนึ่งดึงไอ้นี่มาเลย root 3แสดงว่าเราได้ r เท่ากับ root 3แล้ว และเมื่อกี้เรามีการสมมุติค่า z ใช่ไหมคือ r ซิสเซตาเพราะฉะนั้น r ที่ได้คือ root 3เราก็จะได้ z เป็น root 3ซิสเซตาออกมา พูดง่ายๆไอ้ z เนี่ยมันก็คือ root 3คูณ cos บวก i sin ซึ่งพี่จะบอกว่า ทุก choice เป็นแบบนี้หมด root 3คูณ cos บวก i sin เพราะฉะนั้นมันจะตัดสินกันที่มุม มันจะตัดสินกันที่มุม และถ้าน้องสังเกตดีๆเนี่ย มันยังเหลืออีก 1 อสมการ ไม่ได้เรียกสมการด้วย เหลืออีก 1 อสมการ เราก็เอา z ที่ได้ไปยัดในอสมการนี้ เพราะว่ามันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า พี่เขียนเลยนะ สิ่งที่โจทย์ให้อีกอันหนึ่งเพื่อไปทำการแก้หาเซตามันเป็น f z ลบ i และก็น้อยกว่า 1และน้องก็แทน z ที่ได้อะก้อนเนี้ยเปลี่ยนมันเป็น root 3 ซิสเซตาเราก็จะได้ f root 3ซิสเซตาและค่อยไปลบ i แล้วก็น้อยกว่า 1 แค่นี้นะ และทีนี้หลักการเหมือนเดิมถ้าในแอปเป็นจำนวนเชิงซ้อนต้องจัดรูปต้องแบ่งเป็น 2 กลุ่มที่เป็นจริงกับจินตภาพ และพี่พูดเหมือนเดิมว่าการที่จะจัดกลุ่มจะแบ่งกลุ่มมันได้อะตัวเนี้ยมันจะต้องแจกเป็นใครนะ cos บวก i sin เพราะฉะนั้นพี่ดูแค่ก้อนนี้ก่อน พี่ก็เปลี่ยนมันเป็น cos บวก i sin แล้วก็ข้างหน้ามันมี square root 3คุมอยู่ ซึ่งพี่ก็ต้องทำการแจก square root 3เข้าไปเพื่อเอาไปจัดรูปทันไหม อย่างก้อนแรกอ่ะเรียกว่า root 3 cos เซตาทีนี้ root 3ต้องแจกอีกก้อนหนึ่ง มันจะเป็น root 3 sin เซตาแล้วก็ i คือพี่จะโยน i ไปด้านหลัง มันจะได้เป็นส่วนจินตภาพ ทันไหม น้องก็จะได้ root 3ไม่สวยแป๊บหนึ่งนะ root 3 sin เซตาแล้วก็เติม i ให้มัน แต่ทีนี้ในแอปอ่ะมันยังมีลบ i อยู่ น้องก็ดึงลบ i ลงมา แต่ก็ยังเข้าสูตรไม่ได้เพราะมันมี 3 ก้อน การที่จะเข้าสูตรได้พี่บอกเหมือนเดิมต้องเป็น 2 ก้อน 2 กลุ่ม เราก็ต้องทำการดึงใครออกมานะ ดึง i ต้องทำการดึง i ออกมา เพื่อให้มึงเป็นจินตภาพคนเดียว ทันไหมทีนี้พอน้องดึง i ออกมาเนี่ย ด้านหน้ามันจะเหลือแค่ root 3 sin เซตาส่วนด้านหลัง i โดนดึงหมดจะเหลือ 1 ตรงกลางเป็นลบ เท่านี้เลย และก็ค่อยไปบวกด้านหน้าที่เป็น root 3 cos เซตาส่วนไอ้ด้านขวาเครื่องหมายน้อยกว่า1เลยเดี๋ยวพี่ลอกมาทีเดียวนะขี้เกียจเขียนหลายรอบ แล้วมันก็ต้องมีแอปคุม และน้องก็ไปเข้าสูตร ซึ่งก้อนนี้ก้อนนี้มันเรียกว่าส่วนจริง และก้อนนี้ก้อนนี้เรียกว่าส่วนจินตภาพ เพราะมึงอยู่หน้า i สูตรที่ได้ก็ square root ส่วนจริงก็ที่เป็น root 3 cos เซตาทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ไปบวกกับหน้า i หน้า i กับ root 3 sin เซตาลบ1น้องก็จะได้ root 3 sin เซตาลบ1ทั้งหมดกำลังสองไอด้านขวาเป็นเครื่องหมายน้อยกว่า1 ทีนี้วิธีการ กำจัด root ก็คือเป็นการยกกำลังสองทั้งสองฝั่ง น้องก็จัดมาเลยยกกำลังสอง ไปยกกำลังสองทั้งสองฝั่ง ซึ่งไอ้ root คุมอยู่หายและ1กำลังสองก็ได้1แสดงว่าเราจะเหลือแต่ไส้ในเหลือแค่นี้ เหลือแค่ก้อนนี้ สีไม่สวยแป๊บนึงนะ น้องจะเหลือก้อนนี้ แล้วก็จะเหลือก้อนนี้ ทันไหมไอ้ root หายแล้วไอ้ฝั่งนี้1กำลังสองก็1คือพี่จะเขียนกระจายมาเลยนะ คือไอ้ก้อนแรกมันยกกำลังสองอยู่ใช่ไหมน้องก็กระจายมาเลย เนี่ยไอ้สองก้อนเนี้ย root สามกับ cos คูณกันอยู่ เวลาแจกเลขชี้กำลังต้องแจกทั้งคู่ root สามกำลังสองจัดเลย3แล้วก็ cos กำลังสองก็ต้องได้ cos กำลังสอง แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยน้องต้องใช้หน้า ลบหลัง คือมันตรงกลางเป็นบวกเป็นลบมันจะกระจายตรงๆไม่ได้ น้องก็ต้องเล่นมันก่อนเลยหน้ากำลังสอง ซึ่งไอตัวหน้ากำลังสองอ่ะมันจะเป็น root สามไซน์เซตาทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ไปลบเลข2คูณหน้าคูณหลังก็กลายเป็น2 คูณหน้าหน้าก็คือ root สาม ไซน์เซตา และไอหลังคือเลข1พี่เลื่อนแป๊บหนึ่งนะ และน้องก็ค่อยไปบวกหลังกำลังสองที่เป็น1กำลังสอง ทันไหมและไอ้ด้านขวาเป็นเลข1เหมือนเดิม ทีนี้เดี๋ยวพี่จะลอกด้านขวาทีเดียวนะที่มันเป็น1อ่ะ พี่ทำการกระจายก่อน อย่างก้อนนี้ ก็ไอ้ root สามกับไซน์คูณกันอยู่ก็กระจายกำลังสองทั้งคู่ใช่ไหมมันก็จะได้3ไซน์กำลังสอง ไอ้ก้อนตรงกลางก็1คูณใครก็ต้องได้ตัวเดิมมันจะเหลือ2 root 3ไซน์เซตา น้องจะได้ลบ2 root 3ไซน์เซตา แล้วก็ไอ้ด้านขวาขวาสุดอะตัวเนี้ย1กำลังสองก็ได้เลข1และพี่ก็ดึงด้านหน้าลงมาเป็น3 cos กำลังสองเอาเท่านี้ก่อนดึงลงมานะเป็น3 cos กำลังสอง แล้วก็ฝั่งนี้น้อยกว่า1คือเป้าหมายของเราตอนนี้เราต้องการหาเซตาเพื่อไปเช็ค choice ว่าเฮ้ยมันอยู่ใน choice ไหนมันอยู่ในช่วงไหนถูกต้องไหม เราก็ต้องยุบให้มันเหลือน้อยๆสิ่งที่มันจะยุบได้ก็คือคู่แรกเพราะว่าถ้าน้องสังเกตอ่ะมันเป็นไซน์กำลังสองกับ cos กำลังสองเหมือนเอกลักษณ์ตรีโกณที่เราเข้าเมื่อกี้แต่ว่าถ้าจะเข้าเอกลักษณ์ตรีโกณได้ต้องไม่มีตัวเลขข้างหน้าไซน์กับ cos น้องก็ดึง3ออกมา ทีนี้พอน้องดึง3ออกมาน้องจะได้ cos กำลังสอง แล้วก็ตามด้วยไซน์กำลังสอง ทันพี่ไหมคือคู่นี้นะ เสร็จแล้ว cos กำลังสองบวกไซน์กำลังสองมันคือเอกลักษณ์ตรีโกณมันจะได้1และ1ไปคูณ3ก็ต้องได้3แสดงว่ามาแล้ว ตัวแรกได้3และตัวนี้พี่ว่ายุบกับใครไม่ได้ก็เป็นลบ2 root 3แล้วตามด้วยไซน์เซตา และพี่ว่า1ตัวเนี้ยขออนุญาตย้ายไปลบมันจะ1ลบ1ได้0 ด้านขวาคือ0และเวลาพี่จะหาเซตาพี่จะตอบพี่ก็จะต้องตอบให้คือพี่จะต้องจัดรูปให้ไอเซตาเป็นบวกก็คือพี่จะย้ายก้อนนี้ไปเป็นบวก น้องก็จะได้3น้อยกว่า2 root 3ไซน์เซตา แล้วถ้าจะตอบเซตาได้เนี่ยมันก็จะต้องให้ไซน์เซตาอยู่คนเดียวน้องก็ย้ายก้อนนี้ ไปหาร เพราะฉะนั้นด้านซ้ายน้องก็จะได้3หารด้วย2 root 3แล้วก็น้อยกว่าไซน์เซตา ที่พี่เว้นที่ไว้เพราะว่าตัวส่วนติด root นะเราไม่คุ้นเราก็ไปกำจัด root ด้วยการคูณ root 3ทั้งบนและล่างเข้าไป ทันพี่ใช่ไหม และด้านล่าง root 3กับ root 3อ่ะมันจะได้3และ3ด้านล่างไปตัด3ด้านบน เพราะฉะนั้นด้านบนเหลือ root 3ด้านล่างอย่าลืมนะมันมีเลข2คูณอยู่เขาเรียกว่า root 3ส่วน2 root 3ส่วน2และก็น้อยกว่าไซน์เซตา แต่ปกติพี่จะชอบเขียนมุมเขียนตัวแปรอยู่ด้านซ้ายน้องก็อาจจะต้องอ่านจากขวาไปซ้าย เวลาอ่านจากขวาไปซ้ายมันจะอ่านว่าไซน์มากกว่า root 3ส่วน2น้องก็เอาคำพูดที่พี่พูดเมื่อกี้ไซน์มากกว่า root 3ส่วน2มาเขียนใหม่ น้องก็จะได้เป็นไซน์ มากกว่า root 3ส่วน2ต่อนะ หลังจากนั้น คือ ขั้นตอนถัดไปอ่ะ พี่จะต้องไปไล่เช็ค choice เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าจะให้พี่อ่ะไล่เช็คไล่แทนแต่ละมุมให้ครบอ่ะ ไม่ไหว เพราะว่ามันจะมีหลายๆมุมที่พี่ไม่รู้เช่นสมมตินะพี่ต้องการรู้ว่าไซน์2องศาใช้ได้ไหมจบเลยเพราะไซน์2องศา มุมอะไรวะเช่นพี่ต้องการแทนเฮ้ยไซน์17องศาอย่างเงี้ยว่ามันมากกว่า root 3ส่วน2ไม่รู้ แสดงว่าโอ้โหถ้าจะไปไล่เช็คแต่ละมุมอ่ะมันมีมุมที่พี่แทนไม่ได้มุมที่พี่ไม่รู้เยอะมากๆและพี่จะเช็คยังไงวะ พี่จะแทนเฉพาะมุมที่พี่รู้จักเท่านั้นแล้วก็ไปเลือก choice ไปตัด choice เดี๋ยวพี่ดู choice นะ อันนี้คือ choice นะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะพี่ก๊อปมาเลยนะอันนี้คือ choice นะ ตรงด้านล่างแล้วกันตรงนี้ เดี๋ยวให้น้องช่วยเช็คนะแล้วพี่ขอลอกอันนี้มาเลยนะจะได้อยู่ใกล้ๆหน่อย ไม่ต้องเลื่อนเยอะ เรากำลังจะหาเซตาสังเกตว่าเซตาที่ choice อ่ะมันเป็นช่วงมันเป็นขอบเขตเพราะว่าอะไร เพราะว่าอันนี้คืออสมการเวลาน้องแก้อสมการมามันไม่ได้มีตัวเดียว2ตัวเดียวมันเป็นช่วงมันเป็นขอบเขตมันมีหลายล้านล้านค่า infinity ค่าเยอะมาก ทีนี้สิ่งที่พี่ทำแบบที่พี่บอกคือพี่อ่ะจะต้องไล่เช็คมุมแต่พี่จะต้องแทนมุมที่แบบพี่รู้จักและพี่คุ้นอย่างเช่น มุมศูนย์ พี่เริ่มมุมศูนย์ก่อน ทีนี้ถ้าน้องแทนมุมศูนย์เข้าไปอ่ะแล้วมันเป็นจริง ถ้ามันเป็นจริงแสดงว่าไอ้เซตาเป็นศูนย์เนี่ยคือคำตอบ แต่ถ้าเกิดว่าแทนแล้วมันเป็นเท็จ แสดงว่าเซตาเป็นศูนย์นะไม่ใช่คำตอบ และ choice ไหนที่มันเอาเซตาเป็นศูนย์น่ะตัดทิ้งเลย เพราะมันไม่ใช่ เหตุผลคือถ้าใช่อ่ะมันต้องใช่ทุกค่าต้องใช่ทุกตัว ถ้าเจอไม่ใช่ตัวหนึ่งตัด choice ทิ้งเลย ทันไหมเดี๋ยวพี่แทนให้ดู น้องก็แทนเลยไซน์เซตาใช่ไหมไซน์มันก็ได้ไซน์ศูนย์แทนเซตาเป็นศูนย์ซึ่งไซน์ศูนย์ถ้าน้องจำได้อ่ะมันจะตอบศูนย์และเราก็เช็คว่าไอ้ศูนย์เนี่ยมันมากกว่า root 3ส่วน2ถูกหรือผิด ผิดอยู่แล้วมันต้องน้อยกว่า เพราะฉะนั้น choice ไหนที่พี่บอกอะ choice ไหนที่มันแทนมุมเป็นศูนย์มันตอบเซตาเป็นศูนย์ตัดทิ้งเลยเพราะว่ามึงผิด เพราะว่าถ้าถูกมันต้องถูกทุกค่าของเซตาถูกไหมเดี๋ยวดูนะ choice ไหนตัดทิ้ง คือ choice ที่ 2 เพราะว่าไอ้ขอบเขตเซตาที่โจทย์กำหนดอะมันบอกว่าเซตาอยู่ระหว่างลบ60 องศากับ 60 องศา ซึ่งคำตอบที่เป็นศูนย์น่ะมันอยู่ในช่วงนี้ แต่เราเช็คแล้วมันใช้ไม่ได้ ถูกไหมตัดทิ้ง และ choice ที่ตัดทิ้งถัดมาคือ choice 3เพราะว่า choice 3อ่ะเขาบอกว่ามุมเซตาของเราอ่ะมันต้องอยู่ระหว่างลบ30 องศากับ 30 องศา และ 0 องศาอยู่ในช่วงนี้ ตัดทิ้ง ตัดไปแล้ว 2 นะ ทีนี้พี่เดินเครื่องพี่แทนต่อ ต่อนะ และการที่จะเดินเครื่องจะแทนต่อได้เพื่อให้ง่ายอ่ะพี่ขอประมาณรู้3ส่วน2ได้ไหมเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพอไปเช็คเลขที่เป็นเศษส่วนแล้วมันยากมันเยอะ รู้3ส่วน2มันคือไอ้รูท3เนี่ยมันคือ 1.7 พี่ใส่เป็น 1.7 นะแล้วหาร 2 มันจะประมาณ 0.85 2 8 16อ่ะมันจะได้ 0.85 แสดงว่าก้อนเนี้ยคือ 0.85 พี่จะใช้ 0.85 เป็นหลักนะ ถัดไปพี่ก็ต้องไปสุ่มมุมเพิ่มไปแทนมุมเพิ่ม มุมถัดไปที่พี่จะแทนก็ต้องเป็นมุมที่พี่คุ้นที่พี่รู้จัก ก็คือมุม 30 แล้วก็ลองแทน ถูกไหม ทีนี้แทนไปน้องจะได้ไซน์30 น้องจะได้ไซน์30 และไอ้ไซน์30แบบเป็น1ส่วน2ซึ่ง1ส่วน2อะคือ 0.5 และน้องว่า 0.5 มากกว่า 0.85 ไหม ไม่ใช่ มันน้อยกว่า แสดงว่า choice ไหนที่ตอบ 30 องศาตัดทิ้งเลย เพราะมึงคือคำตอบที่มันผิดมึงไม่ใช่อ่ะ choice ไหนที่ตอบ 30 องศา พี่ว่า choice เนี้ยยังได้อยู่ เพราะว่า 30 องศาไม่ได้อยู่ในขอบเขตนี้มึงติดลบทั้งคู่ไง และพี่ก็ว่า choice นี้ยังได้อยู่ เพราะว่ามันสตาร์ทที่ 45 และไอ้ด้านล่างอ่ะมันสตาร์ทที่60และ30มันไม่ได้อยู่ในช่วงนี้อยู่แล้วอ่ะ แสดงว่าตอนนี้ยังเข้ารอบ3 choice อยู่พี่เดินเครื่องต่อนะพี่ซัดต่อมุม45น้องก็แทนเลยมุม45เราจะได้ไซน์45ซึ่งไซน์45เนี่ย มันเป็นรูท2ส่วน2และพี่ก็ต้องไปประมาณค่ารูท2ส่วน2ไอ้รูท2เนี่ยพี่ใช้ 1.4 เลยและหารด้วย2น้องจะได้ 0.7 เพราะฉะนั้นมันจะเป็น 0.7 ไอ้ไซน์45นะแล้วน้องก็ไปเช็คว่ามันมากกว่า 0.85 ไหม ซึ่ง มันน้อยกว่าอยู่แล้วอะ ถูกไหมเพราะจุด7จะไปมากกว่าจุด8ก็ใช้ไม่ได้เพราะฉะนั้น choice ไหนที่มีมุม45ก็ตัดมันทิ้งแต่พี่ว่ายังเข้ารอบทุก choice 45องศาไม่อยู่ในช่วงนี้อยู่แล้วเพราะมึงติดลบ และไอ้นี่มันไม่มีเท่ากับนะ มันไม่มีเท่ากับนะแสดงว่ามันไม่เอา45อยู่แล้วและไอ้45องศาก็มันไม่ได้อยู่ในระหว่างช่วง60อยู่แล้วอะ ถูกไหมไม่ได้อยู่ในช่วงนี้อยู่แล้วแสดงว่า ต้องเดินเครื่องต่อ เพราะฉะนั้น พี่ไล่แทนต่อเลยนะมุมถัดไป30 60เราก็แทนเป็นไซน์60มันก็คือรูท3ส่วน2ซึ่งไอ้รูท3ส่วน2มันก็คือ 0.85 และน้องก็ไปเช็คว่ามันมากกว่า 0.85 ไหม มันจะมากกว่าได้ไงวะพี่ มันต้องเท่ากันแสดงว่า choice ไหนที่มีมุม60นะตัดมันทิ้ง น้องรู้ไหมว่า choice ไหนมันมีมุม60 choice ที่4เพราะมุม60มันจะมากกว่า45ทันไหม choice ที่ตัดทิ้งก็คือ choice ที่4ไม่1ก็5แล้ว ถูกไหมเพราะว่าไอ้มุม60มันไม่เอา ถูกไหมมันยังไม่เอามันเป็นน้อยกว่าไม่มีเท่ากับและมุม60ก็อยู่ด้านบนไม่ได้เพราะมันเป็นช่วงลบ ทีนี้พี่เดินเครื่องต่อนะ มุมที่พี่คุ้นถัดมาคือมุม90เราก็แทนมุม90เข้าไป ตรงนี้น้องจะได้ไซน์90ซึ่งไซน์90องศา มันคือเลข1และน้องก็ไปเช็คว่า1อ่ะ มันมากกว่า 0.85 ไหม มันมากกว่า ถูก แสดงว่าไอเซตาที่เป็น90เนี่ยมันคือ1ในหลายๆคำตอบเพราะฉะนั้น choice ที่ใช่ choice ที่ถูกอ่ะมึงจะต้องมี90องศาอยู่ใน choice choice ที่ไม่มีแน่ๆ choice 1เพราะว่าอะไร คำตอบของมึงขอบเขตมึงเป็นลบอ่ะแล้วบวกมันจะไปอยู่ในช่วงนี้ได้ยังไงอ่ะ จริงไหม choice ที่ไม่ใช่อ่ะคือ choice 1และสุดท้าย choice ที่ใช่ คือ choice ที่5ชัดเจนเพราะมุมที่มึงเป็น90อ่ะมึงต้องอยู่ระหว่าง60กับอีกมุมนึงเนี่ยที่เป็นเท่าไหร่วะเนี่ย2คูณพายส่วน3คือ60ใช่ไหมมันก็คือ120ถูกไหมไอ้90อ่ะมึงต้องอยู่ระหว่าง60กับ120อยู่แล้ว ตอบ choice 5